อ้าวสวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับ ตอนนี้นะครับแอดมาน่าครับ พา ครอบครัวนะพาลูกพาเต้าไปกิน หมูกระทะวสันวานะครับ มองนี่ละแซ่บพ่อคนมา ตลาดมองนี่ละนะ ตลาดพูนลาบนี่ละไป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 คุณนะ นะ แม่บ้านยางน้ำหนาครับ แอดมาน่า อยู่อันดับสองคน แม่บ้านยางทวนทวนออกหนาเลยครับ อันดับสองลูกสาวครับ คนนำไทยเป็นไผอะดิฮะ โอ้เขากล้องนี่เองนะครับเขากล้องถือกล้องให้พ่อครับยางดุยดุยดุยไปแล้วครับ อ้าวมาถึงแล้วครับ ร้าน ติดมันนะครับ นี่นะครับคนมา มองนี่ละพ่อแซบนะเขากล้องว่า นะครับเขาฝ้ายก็ตรงนี้ก็แซบพี่พ่อนะหลายคนก็บอกว่าตรงนี้อร่อยนะครับ หลายเสียงนะว่า อร่อยก็มากินลูกเอ้ยนะครับ ตอนนี้กำลัง หาที่หาทางเอาน่าจะได้เที่ยวละพูด เขากล้องยกมาแล้วนะครับ โอ้เฟรนช์ฟรายนะครับเพิ่นมา ของมักเพิ่นเลยครับเฟรนช์ฟรายครับ หมู่ไปเอา ยกอาหารมาเพิ่นว่าซิมก่อนละพ่อนะ ยกไปแล้วครับ ตอนนี้ฮะ ตอนนี้เขากล้องก็บุยบุยบุยครับเบ้ยกินเฟรนช์ฟรายครับแซ่บครับ ไม่ได้สนใจแล้วครับ ตอนนี้ก็ นานๆเจออาหารอร่อยอร่อยเนาะก็ต้องกินให้อร่อยให้แซ่บๆครับ โอ้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะวันนี้นะครับ พาเขากล้องเนาะ พาครอบครัวให้แอดมานาพาครอบครัวมากินเนาะกินแซ่บๆเนาะ ตอนนี้ก็เครื่องเริ่มร้อนแล้วนะครับ แต่ละคนก็โอ้โหข้าวไฟก็เต็มที่ นะครับ พร้อมแล้วพ่อนะครับ เปิดหม้อเลยครับ นี่ กับข้าวก็อาหารการกิน ยัดลงไป หมูจุ่ม แมงกะพรุนยัดลงไปปลาบึกยัดลงไปนะครับ ตอนนี้ก็โอ้นะสันเนื้ออะไรเนี่ย ควันหอมๆครับพี่ดอกหอมห่วยๆ เอา ใส่ลงไป ใส่ลงไปแม่บ้านก็ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไปจากหยังเป็นหยังใส่ลงไปครับมีแต่แนวแสบๆเอาใส่ลงไป เต็มที่เต็มที่นะครับ ครับตอนนี้ก็โอ้นะ ทานไปเรื่อยๆครับอาหารการกินก็อร่อยมากโอ้โหข้าวกล้องก็ หลังจากเฟรนช์ฟรายหมดแล้วนะ ตามด้วยเนื้อย่างเนาะ เนื้อย่างติดมันนะครับหอมห่วยๆฮะ ข้าวฟางก็โอ้โหมือแซ่บนะครับ นะแซ่บนะ เอา พ่อขอถ่ายรูปนะครับ ตอนนี้เขาก็บอกไม่ได้พ่อผมขอใส่หน้ากากก่อนผมอายกล้องนะครับ ถ้าพ่อจะถ่ายรูปผมก็ให้ผมใส่หน้ากากก่อนนะพ่อนะ ตอนนี้นี่คืออาหารของเรานะโอ้แซ่บๆครับพี่น้อง อ้วนพร้อมๆโอ้แม่บ้านก็ยิ้มอย่างมีความสุขนะ สวัสดีครับนะ ขอบคุณนะครับ FC ที่พาผมมากินข้าวนะครับแม่บ้านก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ FC ผู้ใจบุญพามากินข้าวนะครับให้แอปนะพามากินข้าว มาเลี้ยง หมูกระทะนะครับ นะวันนี้ก็มากินหมูกระทะติดมันเนาะ นะอร่อยอร่อยกันนะครับ โอ้นะ กล้องก็จูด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 นะกินโค้กไปก่อนนะครับ แอปดาก็ตามไปด้วยนะครับตอนนี้ก็ อิ่มหนำสำราญกันโอ้อร่อยนะครับ อร่อยมากเลยนะ มีแต่แนวแซ่บๆครับพี่น้องนะ หอมห่วยๆครับควนปุ๊บทีโอ้ลูกสาวหลาครับเท่ยังไง ปลาหมึกลงไปในหม้อแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ชุดไม่อยู่แล้วครับทุกคนก็เต็มที่ครับชวนชานชวนชานครับ คนละคำสองคำครับโอ้คนอ่ะพ่อนี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มนะลูกสาวบอก น้ำจิ้มอยู่นี่เด้อนะพ่อเด้อนะฮะ จิ้มน้ำจิ้มตอนนี้ก็โอ้โหนะครับอร่อยมากครับค่ำคืนนี้ฮะ มื้อเย็นวันนี้ของพวกเรานะ นานๆนะครับ จะพาครอบครัวมาซิมอาหารแซ่บๆ จังซี่อีกนะฮะ ก็ถือว่าอ่ะวันนี้ก็เป็นมื้อที่อร่อยของครอบครัวเรานะครับทุกคน นะพ่อแม่ลูกเนาะ4 คนวันนี้ก็มา กินข้าวแลงนะครับมากินหมูกระทะนะครับ นะติดมันอยู่แถวบ้านนะโอ้ยแม่มาหน้ากะบ่นะ กินไปน้ำวอไปน้ำนะคุยกับลูกนะกับเต่าเป็นยังไงลูกละ อ่ะจังสันจังสี่เด้อ <laughs> ลูกก็ฟัง จำบ่ได้ ผมลูกว่าจังไหนล่ะนะ อ่ะลูกก็ฟังนะ กินไปน้ำมอกันไปน้ำครับอ่ะลูกสาวก็โอ้ยมันไม่ได้กินอย่างนี้มานานแล้วนะพ่อ3 ปีแล้วนะเนี่ยนะ ที่พ่อไม่พามากินข้าวอย่างนี้นะ ดีใจมากเลยที่พ่อพามากินข้าววันนี้นะครับ ดีอกดีใจก็กินไปเลยครับแซ่บครับวันนี้ก็ได้ นะ สดน้ำทนทานทนทานครับ ขอทาอยู่ครับนี่ฮะ ครอบครัวเรานะ พากันชวนชานชวนทานนะ กินกันนะครับ นะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับนะ อยากให้ลูก อยากให้แอปนาพาลูกพาเต้าไปกินข้าวกินน้ำกันวันนี้ก็เอ้า มากรุงเทพแล้วก็เอา ใช้เวลากับครอบครัวให้เต็มที่เนาะ ชาร์จแบตเตอรี่ก่อนเดินทางไปทำงานต่อไปนะครับ มานั่งเป็นแถวเลย
นั่งลงนั่งลง
นั่งลง
นั่งลง
นั่งลงไม่เห็นหรอกเพราะว่า
โอ้
กล้องอยู่ไกล
เออ
มาบ้างนี่ขึ้นมานี่
มันไม่ขึ้นได้อะ
ไม่ต้องให้มันขึ้นให้เขาฟังนั่ง
เข้าไปเอาละไม่เรามานี่มานี่มานี่โอ้ย
ใจด้วย
แล้วก็ แล้วนั่งลงนั่งลง
ไกลไหมไกลไหม
นั่งนั่งนั่ง
มากับฟางนี้มานั่งเร็ว
นี่นั่งหันหน้าทางโน้นโอ้โห
หันมาหันหันตัวเอง
ไม่ได้ไม่หันหน้าทางโน้น
อ่ะ นี่ฮะเอา ก็เสียงจะเบาเลยนะ
เบาเธอไม่ใส่ตรงนี้อ่ะ แล้วซื้อมาทำไม
อ๋อไม่ ลืมเลยไม่ได้เอาใส่
ไม่เป็นไรอะไรนะสรุป เพราะเราผอมนี่อ่ะเอามือมา
ครับตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับทุกคนครับ
เอามือมานี่ มือมา
ให้หนูฟังเลย
ก็ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับนะวันนี้ที่ อยากเห็นครอบครัวเราไปทานข้าวนอกบ้านกันนะวันนี้ก็แอดบรรดาก็พาลูกๆนะพาแม่บ้านไปทานข้าวนอกบ้านเรียบร้อยแล้วไปกินหมูกระทะนะมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ อร่อยไหมลูก
อร่อย
ยังมีบ่อยๆไป
อยากมีบ่อยๆ
กิน
ยังมีบ่อยๆก็ต้องขยันช่วยพ่อทำงานนะแล้วข้าวฟ่างนะ
ก็ช่วยพ่อทำงาน
<laughs> อร่อยไหม
อร่อย
อ่ะแม่บ้านพูดอะไรสักอย่าง
พูดอะไร ขอบคุณค่ะ
ที่
ขอบคุณแฟนคลับ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยเนาะ
เข้ามาสนับสนุน กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดแชร์ให้กับแอดมานานะคะ แล้วก็แค่ดูแค่กดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจให้แอดมานานะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับ ดีแต่ว่าแอดมานานี่ก็
ขออภัยนะ
เขา พูดไม่ค่อยเก่งนะคะ แล้วก็เขาเป็นคนที่ว่าใครไม่เป็นก็อยู่ประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็
อันนี้ให้ขอบคุณเรื่องที่ไปทานข้าวไม่ใช่เรื่องอื่น
ขอบคุณมากๆ
ให้คุยกันเรื่องทานข้าววันนี้อร่อยมากนะ
ค่ะ
ขอบคุณที่เห็น ที่เป็น อะไรนะเรียก อยากให้เราทานข้าวร่วมกันเนาะขอบคุณ FC ผู้ใจดีนะครับวันนี้ก็แอดพนาก็พาไปแล้วนะครับพาไปทานข้าวเรียบร้อยแล้วทุกคนก็อร่อยมาก ยังไงก็ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงเนาะถ้าดูคลิปเราอยู่เขาไม่ประสงค์ออกนามนะครับทุกคนก็เลยไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะครับเอาขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่เย้
อร่อย อุ้ย
เดี๋ยวเราต้องยี่พร้อมกันนะยี่พร้อมกันนะ
สวัสดีครับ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 หนึ่งสองสามเย้
เย้
ครับสวัสดีครับ